รายการที่ เก้า สั่งซื้อสินค้าจากบริษัท จี เจ เจ คอมพิวเตอร์ กรุ๊ป จำกัด มีรายการดังนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่น บาท เครื่องพิมพ์ สอง เครื่อง เครื่องละ แปดพัน บาท และคีย์บอร์ด หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งพัน บาท ซื้อครบ สามหมื่น จะได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าที่ระบบ Brochure to Pay เลือกที่ระบบสั่งซื้อสินค้า คลิกเพิ่ม วันที่เอกสาร สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกแปด ชื่อผู้จำหน่าย บริษัท จี เจ เจ คอมพิวเตอร์ กรุ๊ป เพิ่มรายการ คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง รา ราคา หนึ่งหมื่น บาท รายการที่สอง เครื่องพิมพ์ จำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ แปดพัน บาท รายการที่สาม คีย์บอร์ด หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งพัน บาท เนื่องจากซื้อไม่ครบ สามหมื่น บาท จะไม่ได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บันทึก